สวัสดีครับ คลิปนี้ C ทู เอ็ม นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของช่องทางการรับเงินนะครับ ช่องทางการขายนะฮะของโปรแกรมนะครับ C ทู เอ็ม นั่นเองอ่าตรงนี้ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ หน้าจอขายสินค้า ก็คือ ตัวนี้นะครับ เงินสด โอนบัตรเครดิต คิว อาร์ Payment มันสามารถที่จะ แยกรายงานให้เราได้ด้วยนะครับว่าในวันนี้มี ลูกค้า จ่ายเงินสด กี่บาท โอนเข้ามากี่บาทนะครับ ชำระด้วยบัตรเครดิตกี่บาท คิว อาร์ Payment กี่บาท ตรงหน้ารายงานก็จะแยกให้เราด้วยนะครับ ดังนั้น ตรงนี้เราสามารถที่จะทำการเพิ่มเพิ่มช่องทาง เข้าไปได้อีกอย่างเช่น LineMan นะฮะ ขายผ่าน LineMan รับเงินทาง LineMan หรือ FoodPanda อ่า GET นะครับ ช่องทางอื่นๆ Lazada Shopee อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ตรงนี้เราจะเพิ่มได้ที่ไหนนะ และเราจะลอง ใช้งาน ตัวนี้ดูว่ามันจะแยกให้เราได้ยังไงนะมาดูตรงนี้หน้าแรกนะครับ แล้วก็ทั้งค่าการขายนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ช่องทางการรับเงิน ช่องทางการขายของเรา ผมจะเพิ่ม
ก็จะไม่สามารถไปเอา
เอ่อ
เพิ่มได้
get นะครับ
จบซะอีก
FoodPanda
แถมพวกนี้สร้างไฟฟ้าจาก
นะครับ
ใช่ไหม
FoodPanda แล้วก็
สู่โรงค่ะ ใช่ แต่
อะไรอีก
เราใช้การเชื่อมกับรถไฟล่ะ เป็นไปได้
Shopee นะครับ Lazada อ่าครับ หลายช่องทางนะครับ อ่ะแค่นี้ พอ นะครับ เหลือหนึ่งลาย LINEMAN อ่าเราจะขายให้ครบเลยนะครับ
โอ้ไม่
ตัวที่เพิ่มเข้ามา
ไฟฉันจะตกลงไปทุกทีแล้วอ่ะ
หน้าจอขายนะครับ ตอนนี้ดูก่อนเพิ่มเข้ามา โอเค เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ อ่าเลือกเป็น เป็น get ก่อน get เอามาม่านะครับ อ่าออกมาเลย ครับ แล้วก็ FoodPanda เอายำปูม้า
โอ้ยจะทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
นะครับ Shopee ไปเลยปลาสลิดนะครับ Lazada ปลากระป๋อง โอเค LineMan เอาปลาสลิดยำปูม้านะครับ นี่อ่ะ โอเคครับ เรียบร้อยขายเรียบร้อย เรามาดูว่าช่องทางเหล่านี้เนี่ย มันจะไปแยกตรงไหน เดี๋ยวเอาเงินสดสักอันหนึ่ง เงินสด มาม่า ปลากระป๋อง โอเคนะครับ มาหน้าแรกนะครับ มาที่รายงานการขายนะครับ รายงานการขาย มีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่งคือตัวนี้ รายงานการขายสินค้า แสดงรายการสินค้ามันจะแสดงยังไง กดปุ๊บอ่ามันจะแสดง ในตรงนี้ได้เลย เราสามารถที่จะดาวน์โหลด Excel ออกไปได้นะครับ ตรงนี้ โอเค ตัวนี้แค่แค่ให้เห็นภายในของแต่ละ แต่ละรายการใช่ไหมครับ คือปกติเราจะกดตรงนี้นะครับ เพื่อดู ดูดูข้างใน แต่ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ เราจะเห็นข้างใน ของของตัวนี้ เราก็สามารถที่จะ summary อ่าสิบห้า ตัวนี้ขายหนึ่งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวนี้ จะมีแสดงเพิ่มเข้ามา อ่าเรามาดูที่สรุปยอดขายทั้งหมดนะครับ สรุปยอดขายทั้งหมดนี่ครับ มันจะแยกออกมาให้เลยว่าในวันที่นี้ที่นี้ เราขายผ่านช่องทางนี้ รับเงินผ่านช่องทางนี้ ได้เท่าไหร่นะครับ ได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย อ่า LINE MAN เป็นต้นนะครับ ได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ summary ตรงนี้นะฮะ ก็จะแยกให้เราได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผม มีประมาณนี้นะครับ ขายหลายช่องทางนะครับ ก็ track ได้เลยนะครับผมในโปรแกรม ซี ทู เอ็ม นะครับ ทั้งโปรแกรม ขายของนะครับ ซี ทู เอ็ม ร้านกาแฟ ร้านอาหารได้ด้วยนะครับ ผมก็สวัสดีครับ